สวัสดีค่ะค่ะก็วันนี้ work from home วันที่4วันที่4ละตั้งแต่ 26 นะคะค่ะก็เดี๋ยว from home 10 14 วันค่ะ มี น้องๆจากทีมเชียงใหม่ขององค์กรนะคะมา ช่วยรับเงินหน้าเคาน์เตอร์ละก็ต้องสอนงานกันในไลน์นะคะ เพราะว่าเซตค่าหน้ากระดาษ การออกบริการต่างๆ เพราะว่า บางทีมันไม่เหมือนกันค่ะ แต่ละที่นะคะ แต่ละจังหวัดค่ะ ก็เลย สอนกันในไลน์ด้วย แล้วก็งานที่ได้รับมอบหมายมานะคะ ก็เราใช้มือถืออย่างเดียวในการรับ เอกสารต่างๆทางไลน์นะคะ ก็มือถือเรานี่ ค่อนข้างจะเยี่ยม คือมี เหมือนกับมี เหมือนเขาเรียกว่าอะไร Word Excel เรียบร้อยเลยค่ะ แล้วก็สามารถเซฟเป็น PDF ได้นะคะ เซฟเป็น Excel เซฟเป็น Word นะคะ แล้วก็พิมพ์ในนั้นค่ะ เพียงแต่บางทีมันไม่ตรงเซลล์ไม่ตรง field ไม่ตรงฟอร์มค่ะ ตอนนี้ก็ให้ท่านผู้จัดการเวลารายงาน work from home นะคะก็รายงาน ช่วย copy แล้วก็ไป place วางให้ตรงเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้ก็ต้องรายงานค่ะ ก็หลังจาก ตอนแรกก็ลงเวลาเข้าทำงานนะคะ แบบ ผ่านทางแอปนะคะ เวลา4:30ก็ผ่านทางแอปค่ะ เลิกงาน เสร็จแล้วก็เริ่มทำ รายงาน work from home ว่าแต่ละวันทำอะไรบ้าง งานที่ได้รับมอบหมายค่ะ น้องๆก็วันนี้ก็เป็นการตามหนี้ครั้งที่2นะคะ เราก็ยังไม่ได้ว่างที่จะเมื่อวานตามไป 15 คือมี 233 ราย หารกัน 4 คน คนละ 57 ราย น้องส่งมาเป็นตาราง Excel แล้วก็เซฟเรียบร้อย แต่ว่าเราไม่มีเครื่องปรินเตอร์นะคะ อย่างที่บอกโสดค่ะ ก็เลย ไม่ซื้อเครื่องปริ้นค่ะ ก็ใช้ list ออกมาอย่างนี้นะคะ list ออกมา ค่ะ เมื่อวานก็ list ออกมาค่ะ list ออกมา แล้วก็ตาม กันค่ะ เมื่อเช้าก็ตามแล้ว ตามแล้วก็ <laughs> คือเราไม่ใช้คำว่าติดตามหนี้นะ บอกว่ามียอดค้างชำระ2เดือนแล้วค่ะ แล้วอาทิตย์หน้าเขาจะเริ่มตัดผู้ที่ค้างชำระเดือนมีนาคมก่อนค่ะ จ่ายเดือนเดียวได้ เดือนเมษายนยังไม่ต้องนะคะ แล้วก็จะจ่ายผ่านแอปค่ะ เราก็จะส่ง ลิงก์แอปให้นะคะ หรือว่าสแกน QR code ของ NT ลำพูนเราค่ะ เท่านั้น คือช่องทางมีเยอะ เราทำคลิปวิดีโอไว้ แล้วก็ดาวน์โหลดคลิปวิดีโอขององค์กรไว้นะคะ ค่ะ ก็เจอทั้ง ลูกค้าที่ ก็ส่วนใหญ่จะคุยรู้เรื่องนะคะ ก็อาจจะมีอารมณ์นิดนึง ลูกค้ามีอารมณ์กับเรานะคะ นิดนึงตรงที่ไม่ได้รับใบแจ้งหนี้เท่านั้นเองค่ะ ไม่รับใบแจ้งหนี้ ถ้ามีใบแจ้งหนี้เก่า เราก็จะให้เอา QR code ตัวนั้นอะที่อยู่ในใบแจ้งหนี้อะค่ะ สแกน แล้วก็ใส่ยอดจำนวนเงินไปนะคะ ค่ะ หรือไลน์มาเลยค่ะ แอดไลน์ส่วนตัวเรานี่แหละค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะ แนะนำการ แอดเข้าสู่ ไลน์ขององค์กรเราเองนะคะค่ะก็ใช้วิธีนั้นค่ะตอนนี้ที่ออก <laughs> มาทำงานหน้าบ้านนะคะไม่ทำในบ้านเพราะ อยากจะรับแสงแดดรับความสดชื่นของ ต้นไม้นะคะค่ะที่บ้านมีทั้งบ่อบัวมีทั้งบัวมีทั้งน้ำล้นมีทั้งอากาศที่บริสุทธิ์ค่ะค่ะเพราะฉะนั้นก็ เป็นบรรยากาศที่ดีแล้วก็อย่างที่เราบอกค่ะว่าถึงแม้จะ from home นะคะ work from home เราก็ทำเหมือนกับไปทำงานนี่แหละค่ะแต่งหน้าแต่งตัวนะคะให้สวยงามนะคะค่ะ แล้วก็อุณหภูมิปกติค่ะ 35.8 วันนี้เมื่อวานก็ 36.2.3 นี่ค่ะ ปกติค่ะไม่มีอะไรนะคะ แล้วก็ เราไอ้นั่นด้วยเนี่ยค่ะเหรียญพระบิดาองค์จิตจักรวาลพระบิดาแห่งจิตวิญญาณพระผู้เป็นเจ้าเหนือสิ่งสรรพสิ่งทั้งปวงค่ะนี่เราก็เอาทำน้ำทิพย์ตลอดนะคะเพราะมีท่านเทพเจ้าอัคคี Phoenix Bird ขอแทรกนิดนึงนะคะค่ะทานทำทั้งเช้าเย็นและ ทานมังสวิรัตินะคะทานที่ไม่มีเนื้อสัตว์เนี่ยเลือดจะได้ไม่มีประจุลบนะคะ ค่ะก็อันนี้ก็ป้องกันได้เลยไวรัสโคโรนาที่ระบาดรุนแรงเนี่ยค่ะแล้วก็อารมณ์ขยะรายวันอารมณ์ขยะหมายถึงพวกโลภะโทสะโมหะโลภโกรธหลงและ ความโมโห ความฉุนเฉียวความวิตกกังวลความน้อยใจเสียใจหึงหวงไม่ได้นั้นนะคะอะไรที่เป็นลบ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 เนี่ยคิดลบอะไรพวกเนี้ยค่ะไม่ได้นั้นนะคะค่ะโอเคค่ะนี่ก็เป็นงานของเราละส่วน รายงาน ว่าวันๆทำอะไรบ้างก็ เตรียมไว้แล้วค่ะเตรียมไว้แล้วในรูปที่สวยงามนะคะเตรียมไว้แล้วเดี๋ยวก็ไปแก้ ฟอร์มเดิมค่ะไปแก้แค่ว่า เนื้อหาของงานเท่านั้นเองนะคะเนี่ยค่ะ ก็เข้าไปแล้วก็เซฟเป็น Excel ตอนเย็นก็ส่งให้กว่าจะเสร็จนะคะเพราะว่าพิมพ์ในมือถือเนาะก็ประมาณ เราใช้เวลา เป็นครึ่งชั่วโมงเลยนะค่ะอย่างที่บอกแล้วก็ยังไม่เอางานส่วนตัวของเรามาทำนะคะงานธุรกิจส่วนตัวเราเนี่ยเพราะมันเป็นการให้เช่าบ้านให้เช่าบ้านให้เช่าห้องนะคะ ก็ เขาก็โอนเงินให้ทุกเดือนไม่มีปัญหาอะไรค่ะเด็กๆเด็กๆที่เช่าห้องเราเนี่ย 3-4 ปีละเป็นเด็กดีมากนะคะเด็กดีมากอายุมีความรับผิดชอบค่ะ แล้วก็โอนตลอดแล้วมีน้ำใจด้วยเพราะเรามีน้ำใจให้เขาก่อนนะคะเวลาก็คือสำนักนิติบุคคลเนี่ยเขาจะเก็บค่าใช้จ่ายในการดูแล อาคารนะคะก็เดือนละ250เราออกให้เลยค่ะเพราะฉะนั้นเวลาน้องเขาเนี่ย สายยาง อะไรเสียเนี่ยนะ ในห้องน้ำหรือว่าไฟหลอดไฟเนี่ยเขาก็เลยเปลี่ยนเองเพราะเรามีน้ำใจเขาก่อนนะคะแล้วเขาก็ดีมากค่ะโอนมาให้ตลอดนะคะอันนี้เราก็โชคดีไปส่วน ก็โอนเงินกันทางแอปเอานะคะแชทกันทางไลน์แล้วก็ส่วนเล่นหุ้นเล่นอะไรก็ยังไม่เทรดไม่อะไรทั้งนั้นค่ะเพราะช่วงนี้ก็คืองานก็คืองานนะคะถึงแม้ว่าหุ้นเขาจะเปิดแค่ 10 โมงถึงเที่ยงและ บ่าย 2ถึง 4 โมงเย็นนะคะแต่เมื่อเรารับเงินจากองค์กรของเรานะคะเราก็ต้องทำขององค์กรเราให้เต็มที่ค่ะตรงนั้นก็ไว้ก่อนเลยเสาร์อาทิตย์ก็ไม่เปิดนะหยุดนะหยุดนะคะแต่เลิกด้วยตลาดหุ้นเนี่ยค่ะและตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะ หยิบหุ้นตัวไหนเราเล่นหุ้นเพื่อกินเงินปันผลนะคะค่ะไม่ได้เล่นเป็นการพนันนะค่ะ โอเคค่ะถ้างั้นเดี๋ยวก็จะรีบตามนี้ต่อเนาะค่ะ จะได้ ไปได้อีกเยอะเลยก็พอได้30รายก็เหลืออีกแค่ เท่าไหร่30รายก็เหลืออีกแค่27รายก็หมดละเดี๋ยวก็ไปช่วยงานเขาในไลน์กลุ่มแต่ตอนนี้ก็ต้องสลับกันช่วยไปตอบในไลน์กลุ่มด้วยนะคะไลน์กลุ่มเนี่ยค่ะก็คือ ช่วยตอบไลน์เคาน์เตอร์ที่น้องเขามาทำแทนนะคะเพราะว่า เขาไม่ชินกับคอมพิวเตอร์ที่ทำงานไม่ชินกับการตั้งค่าหน้ากระดาษไม่ชินกับการหาอุปกรณ์ว่าอยู่ตรงไหนซิมอยู่ตรงไหนซิมเติมเงินอยู่ตรงไหนซิมย้ายค่ายซิมทดแทนซิมชำรุดนะคะแล้วก็เครื่องก๊อปซิมต้องเราถ่ายรูปไว้เกือบหมดแล้วนะแล้วก็เอกสารการส่งเงินส่งเช็คส่งยังไงภาษีหักที่จ่ายลูกค้าจะให้แบบไหนค่ะอย่างนี้นะคะอันนี้เดี๋ยวคอยประสานงานอยู่ค่ะเพราะนั้นก็จะอ่านไลน์กลุ่มด้วยนะคะทำด้วยค่ะ ก็ใช้วิธีนี้กันแล้วก็คุยกับลูกค้าก็มีลูกค้าที่แชทมาทางไลน์นะคะค่ะก็อันนี้คืองานของพวกเราทั้งหมดนะคะเดี๋ยวถ้าเรามีเวลาเราก็จะ ทำคลิปประชาสัมพันธ์ของเราอันนี้ก็ประชาสัมพันธ์ไปอยู่แล้วค่ะแล้วก็เราใช้ที่ถ่ายทอดสดนี้นะคะใช้ซิมจากองค์กรของเราค่ะ ใช้แค่ความเร็วเมกเดียวนะคะแต่มีถูกกว่านั้นค่ะซิมเติมเงิน69โบนัส30 บาท มีความเร็วเน็ตเมกะสปีด10 เมกตลอดเวลานะคะถูกมาก199นะคะเติมเงินไปเลยค่ะเดือน200 200นะคะได้1ปีเนี่ยค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะซื้อมือถืออีกเครื่องนึงค่ะจะได้แบบ มีเน็ตที่ความเร็วเยอะๆอันนี้เป็นของหลวงค่ะเพราะเดี๋ยวต้องใช้โทรตามนี่เนาะเพราะฉะนั้นละโอเคค่ะเดี๋ยว เราไปก่อนละ ไลฟ์สดไปเท่านี้ก่อนนะคะค่ะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวค่อยไลฟ์ใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ